ครับเนื่องใน โอกาส ของเทศกาล สงกรานต์ปี 2566 ผมขอส่งความปรารถนาดี และความห่วงใยนะครับมายังเพื่อนๆน้องๆผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน นะครับ รวมถึงผู้พักอาศัยผู้ประกอบร้านค้าภายในเขื่อนภูมิพลผู้ประกอบกิจการเรือแพ และนักท่องเที่ยวทุกท่าน ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ก็คือเป็นเทศกาลที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน เป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสเดินทางมาพักผ่อนกับครอบครัว นะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของ ทุกท่าน ก่อนออกเดินทางก็ขอให้ตรวจสอบยานพาหนะให้เรียบร้อยก่อนที่ออกเดินทางในระหว่างการเดินทางก็ขอให้ปฏิบัติตาม กฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับทั้งนี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น รวมถึงการไม่ดื่มของมึนเมาในขณะที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ นะครับจักรยานยนต์ก็ไม่ ซ้อนสามและมี การสวมหมวกกันน็อกอย่างครบถ้วนนะครับ การปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคโควิด -19 ของทางราชการเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการ ป้องกันฝุ่นละอองซึ่งในช่วงนี้มีเยอะนะครับเนื่องจากฝนยังไม่ได้ ตกลงมาในพื้นที่บริเวณเขื่อนหรือในบริเวณพื้นที่จังหวัดตากเลย ก็สุดท้ายนี้ผมขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยมาถึงทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งครอบครัวและตัวท่านเอง และขอให้เที่ยวท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
ไปขอสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที